좀 사오세요. 좀 사오세요.
ช่วยซื้อมาหน่อย ช่วยซื้อมาหน่อย
완전 기대해요. 완전 기대해요.
มีความหวังมากมาย มีความหวังมากมาย
금방 도착할 거예요. 금방 도착할 거예요.
อีกเดี๋ยวจะถึง อีกเดี๋ยวจะถึง
집에서 운동해요. 집에서 운동해요.
ออกกำลังที่บ้าน ออกกำลังที่บ้าน
화장 잘 받았다. 화장 잘 받았다.
แต่งหน้าสวยจังนะ แต่งหน้าสวยจังนะ
부담스러워요. 부담스러워요.
รู้สึกเป็นภาระ รู้สึกเป็นภาระ
우리는 서로 안 맞아요. 우리는 서로 안 맞아요.
เราเข้ากันไม่ได้ เราเข้ากันไม่ได้
허무해요. 허무해요.
ว่างเปล่า ว่างเปล่า
억울해요. 억울해요.
รู้สึกไม่ยุติธรรม รู้สึกไม่ยุติธรรม
유명한 메뉴가 뭐예요? 유명한 메뉴가 뭐예요?
เมนูที่ดังๆคืออะไรคะ เมนูที่ดังๆคืออะไรคะ
나는 다 보여줬잖아. 나는 다 보여줬잖아.
ฉันเผยให้คุณเห็นทุกอย่างแล้ว ฉันเผยให้คุณเห็นทุกอย่างแล้ว
다시 만나기 바랍니다. 다시 만나기 바랍니다.
หวังว่าเราจะได้พบกันอีกนะคะ หวังว่าเราจะได้พบกันอีกนะคะ
어디 가고 싶지 않아요. 어디 가고 싶지 않아요.
ไม่อยากไปไหนแล้ว ไม่อยากไปไหนแล้ว
어디 있는지 궁금해요. 어디 있는지 궁금해요.
สงสัยว่าตอนนี้อยู่ไหน สงสัยว่าตอนนี้อยู่ไหน
말 다 했어요. 말 다 했어요.
พูดไปหมดแล้ว พูดไปหมดแล้ว
저한테 주지 마요. 저한테 주지 마요.
อย่ามาให้ฉัน อย่ามาให้ฉัน
재미있는 척해요. 재미있는 척해요.
ทำเป็นสนุก ทำเป็นสนุก
착한 척하지 마. 착한 척하지 마.
อย่ามาแสร้งทำตัวเป็นคนดี อย่ามาแสร้งทำตัวเป็นคนดี
부자인 척해요. 부자인 척해요.
แสร้งทำเป็นคนรวย แสร้งทำเป็นคนรวย
잘 잤어요? 잘 잤어요?
นอนหลับสบายไหมคะ นอนหลับสบายไหมคะ
악몽을 꿔요. 악몽을 꿔요.
ฝันร้าย ฝันร้าย
어젯밤에 악몽을 꿨어요. 어젯밤에 악몽을 꿨어요.
เมื่อคืนนอนฝันร้าย เมื่อคืนนอนฝันร้าย
밤이 무서워요. 밤이 무서워요.
กลางคืนมันช่างน่ากลัว กลางคืนมันช่างน่ากลัว
별 차이가 없어요. 별 차이가 없어요.
ไม่แตกต่างกัน ไม่แตกต่างกัน
넌 노력하고 있잖아. 넌 노력하고 있잖아.
เธอพยายามอยู่ไง เธอพยายามอยู่ไง
웃음이 사라졌어요. 웃음이 사라졌어요.
รอยยิ้มหายไป รอยยิ้มหายไป
사랑이 식었어요. 사랑이 식었어요.
รักมันจืดจางไปแล้ว รักมันจืดจางไปแล้ว
우리 서로 반말하자. 우리 서로 반말하자.
เรามาพูดแบบธรรมดากันเถอะ เรามาพูดแบบธรรมดากันเถอะ
이미 끝난 얘기예요. 이미 끝난 얘기예요.
เป็นเรื่องที่จบไปแล้ว เป็นเรื่องที่จบไปแล้ว
한 번 더 기회를 줘요. 한 번 더 기회를 줘요.
ให้โอกาสอีกครั้งนะ ให้โอกาสอีกครั้งนะ
매일 커피를 마셔요. 매일 커피를 마셔요.
ดื่มกาแฟทุกวัน ดื่มกาแฟทุกวัน
백 번 말했어요. 백 번 말했어요.
พูดไปร้อยรอบแล้ว พูดไปร้อยรอบแล้ว
그때 또 연락하자. 그때 또 연락하자.
ถึงตอนนั้นแล้วค่อยคุยกันใหม่นะ ถึงตอนนั้นแล้วค่อยคุยกันใหม่นะ
어떻게 도와드릴까요? 어떻게 도와드릴까요?
ให้ช่วยอย่างไรดีคะ ให้ช่วยอย่างไรดีคะ
저를 어디로 데리고 가요? 저를 어디로 데리고 가요?
คุณจะพาฉันไปไหนคะ คุณจะพาฉันไปไหนคะ
기분 나쁘게 해서 미안해. 기분 나쁘게 해서 미안해.
ขอโทษที่ทำให้รู้สึกไม่ดี ขอโทษที่ทำให้รู้สึกไม่ดี
왜 이렇게 기분이 좋아? 왜 이렇게 기분이 좋아?
ทำไมถึงอารมณ์ดีแบบนี้ล่ะ ทำไมถึงอารมณ์ดีแบบนี้ล่ะ
나는 혼자 노는 걸 좋아해요. 나는 혼자 노는 걸 좋아해요.
ฉันชอบเล่นคนเดียว ฉันชอบเล่นคนเดียว
태국은 뭘로 유명해요? 태국은 뭘로 유명해요?
ประเทศไทยมีชื่อเสียงในด้านใด ประเทศไทยมีชื่อเสียงในด้านใด
당신은 내게 특별해요. 당신은 내게 특별해요.
คุณคือคนพิเศษสำหรับฉัน คุณคือคนพิเศษสำหรับฉัน
힘들지만 참아야 해요. 힘들지만 참아야 해요.
ลำบากแต่ก็ต้องอดทน ลำบากแต่ก็ต้องอดทน
집을 사려고 돈을 모아요. 집을 사려고 돈을 모아요.
ตั้งใจจะเก็บเงินเพื่อจะซื้อบ้าน ตั้งใจจะเก็บเงินเพื่อจะซื้อบ้าน
은행에 예금하려고 해요. 은행에 예금하려고 해요.
ตั้งใจจะฝากเงินที่ธนาคาร ตั้งใจจะฝากเงินที่ธนาคาร
통장을 만들려고 은행에 왔어요. 통장을 만들려고 은행에 왔어요.
ตั้งใจจะทำสมุดบัญชี ก็เลยมาที่ธนาคาร ตั้งใจจะทำสมุดบัญชี ก็เลยมาที่ธนาคาร
취직을 하려고 한국말을 배워요. 취직을 하려고 한국말을 배워요.
ตั้งใจที่จะหางานทำ เลยเรียนภาษาเกาหลี ตั้งใจที่จะหางานทำ เลยเรียนภาษาเกาหลี
악몽을 꿀까봐 잠을 자고 싶지 않아요. 악몽을 꿀까봐 잠을 자고 싶지 않아요.
ไม่อยากนอนเลย กลัวฝันร้าย ไม่อยากนอนเลย กลัวฝันร้าย
집에 돌아오자마자 샤워했어요. 집에 돌아오자마자 샤워했어요.
กลับมาบ้านก็อาบน้ำทันที กลับมาบ้านก็อาบน้ำทันที
과자를 먹으면서 책을 읽어요. 과자를 먹으면서 책을 읽어요.
อ่านหนังสือขณะที่กินขนมด้วย อ่านหนังสือขณะที่กินขนมด้วย
한국어 연습하는 거 잊지 마요. 한국어 연습하는 거 잊지 마요.
อย่าลืมฝึกภาษาเกาหลีด้วยนะคะ อย่าลืมฝึกภาษาเกาหลีด้วยนะคะ
배가 너무 고파서 쓰러질 뻔했어요. 배가 너무 고파서 쓰러질 뻔했어요.
เกือบจะเป็นลม เพราะว่าหิวมากๆ เกือบจะเป็นลม เพราะว่าหิวมากๆ
공원에서 사진 찍기를 좋아해요. 공원에서 사진 찍기를 좋아해요.
ชอบการถ่ายรูปที่สวนสาธารณะ ชอบการถ่ายรูปที่สวนสาธารณะ